ก็สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Founders Fortune
วินลี
เอาละสวัสดีตอนนี้เราการวิจัยของเราเอ่อครั้งที่แล้วผมได้วิจัยการโจมตีก็คืออาวุธระยะไกลไปก็ได้เลือกเป็นเฟอร์นิเจอร์สามนะที่เราต้องการแต่ว่ามีคนบางคนนะครับเขาอยากจะได้การเล่นแร่แปรธาตุนะก็คือการปรุงยานั่นเองนะถ้าเกิดเราวิจัยเสร็จนะนะอ่ะแต่วันนี้เราจะมาทำอะไรดูเราก็จะมาดูว่าไอ้โต๊ะวิจัยที่เราวิจัยมาเนี่ยไอ้โต๊ะทำธนูอ่ะใช่ไหมอ่ะนี่ไงโต๊ะทำงานโบเยอร์ก็คือไม้นั่นเองโอ้โหขาดไม้เจ็ดสิบอ่ะโอ้ไม้หมดนะอ่ะเดี๋ยวผมจะต้องทำการสร้างพื้นที่เก็บไม้แล้วป่ะผมอยากจะให้เขาเก็บไม้ไว้เยอะๆเลยนะเขาจะได้ตัดไม้นะครับเขาจะได้ตัดไม้แล้วก็เอามาเก็บไว้นะตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะต้องใช้ไม้เยอะเลยอะทำเครื่องมือเนี่ยมันจะต้องใช้ไม้สิบ สิบอะแล้วก็ปรุงอันนี้ด้วยนะปรุงอันนี้ก็ใช้ไม้อย่างละหนึ่งนะถ้าทำสิบอันแล้วก็ทำเครื่องมือแต่ละอันเนี่ยใช้ไม้ห้าสิบกว่าเลยนะบัวรดน้ำอะไรเนี่ยเออใช้ไม้อย่างเยอะนะเพื่อเราเอาที่เก็บแค่อ่าตอนนี้ไม้มันเก็บได้แค่สองร้อยไงมันใช้แป๊บเดียวมันก็หมดแล้วนะเราต้องเก็บไม้เป็นสักพันสองพันนะครับมันถึงจะเพียงพองั้นเราก็สร้างพื้นที่เก็บไม้เลยอันนี้มันเก็บได้หนึ่งร้อยใช่ไหมอ่านี่ไงเก็บไว้ที่สวนเลยจึ๊กหนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยสองร้อยเฮ้ยโอ้ไม้ไม่พอตอนนี้เขาสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาสร้างเพิ่มเติมก็คือต้องมีนี่ลงไปเออจะได้เอาไม้มาเก็บไว้ที่นี่อ่ะแล้วไหนดูสินี่ก็คือแปลงข้าวสาลีนะเดี๋ยวเราจะทำการผลิตเจ้านี่ขึ้นมาด้วยนะครับก็คือเจ้าโรงเบียร์นั่นเองมันก็คือใช้แร่เหล็กร้อยยี่สิบนะแล้วก็ใช้หินเท่าไหร่ไม่รู้หินห้าสิบเหรอหินห้าสิบน่าจะเพียงพอแล้วนะครับเราต้องไปจัดการนี่ขุดคริสตัลทำไมเดี๋ยวเราจะต้องตั้งค่าเขาด้วยนะครับเขาไม่ค่อยขุดเหล็กเลยนะคนนี้อ่ะให้เขาขุดเหมืองเหล็กอย่างเดียวก็แล้วกันแล้วคนอื่นก็ไปขุดคริสตัลกับหินพอนะเพราะว่าเราต้องการเหล็กเยอะเลยอะช่วงนี้เออถึงเวลาเขากลับไปนอนกันละนอนก่อนแล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าตอนนี้ดูเหมือนว่าอาหารของเรามันจะเยอะเกินไปแล้วนะครับมันไม่สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้เออเราควรที่จะมาสร้างที่เก็บผลผลิตเพิ่มเติมกันแล้วกันนะคุณผู้ชมนี่ไงที่เก็บวัตถุดิบดิบอ่ะเอาไว้ตรงนี้กันแล้วกันอ่ะเก็บเข้าไปข้างๆโรงเบียร์นะเออเดี๋ยวเราจะต้องขยายตรงนี้เพิ่มด้วยนะครับเพราะว่าผมจะต้องวางเอ่อที่ผลิตเบียร์ไว้แถวนี้นะงั้นเราก็ต้องสร้างพื้นนะครับสร้างพื้นขึ้นมาบริเวณตรงนี้สร้างยาวมาแบบนี้ได้ไหม เออ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องได้ไหม แบบนี้ โอเค แล้วก็ผนัง ผมใช้เป็นผนังแบบไหนวะเนี่ย แบบนี้ปะ แบบนี้มา ปึ๊บ ปึ๊บ โว้ ถ้าเกิดทางขึ้นเหรอ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวหาสิ่งของมาวางตรงนี้ก็ได้นะ อ่า ลบตรงนี้ไป ตรงนี้ก็จะมีชั้นวางอะไรสักอย่างที่เราสามารถวางได้ มีไหม นี่ไง ชั้นวางอาหารในครัวนะ เดี๋ยวเรารอปลดล็อกอาหารขั้นสูงน่าจะวางได้พอดี หรือไม่เราก็ทำการย้ายเจ้าสิ่งนี้นะ มาวางไว้เลย เออ แบบนี้มันจะได้ไม่รกหูรกตา อ่ะ แต่การสร้างก่อน เฮ้ย อะไรเนี่ย วินเฮมเจ็บ เจ็บขา คุณหมอ อุ้ย มาแล้ว การวิจัยเสร็จสิ้น ไหนคุณหมอมาดูสิ วินเฮมเจ็บขา การรักษาของคุณหมอ เป็นยังไงบ้าง นี่ไงฉีดเข้าไปเลย โอ้โห เดินขากระเพกเลย <laughs> ฉีดเข้าไปเดินขากระเพกไหนดูดิ เออ ใส่เฟือกนะ ใส่เฟือกเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงป่ะ หนึ่งชั่วโมงของตัวเกมนะครับ แล้วเขาน่าจะหายมาเนี่ย เออ ถ้าเกิดเราไม่ทำการรักษาในเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงนะ ก็คือ สอง วันของเกมอ่ะ เขาก็จะเจ็บขาแบบนี้ไปตลอดเลยนะครับ เขาก็จะไม่มีทางหายไปเลย ก็คืออาการเป็นถาวรน่ะ เออ มันไม่มีทางหายนะครับ อ่ะ จัดการ เราต้องเก็บอาหารให้ให้มากที่สุด ก่อนที่เราจะเข้าหน้าหนาว อ่ะ การวิจัยเสร็จแล้วนี่หว่า เออ เรามาวิจัยครัวขั้นสูง อุ้ย วิจัยไม่ได้ ต้องวิจัยเป็นเฟอร์นิเจอร์ก่อน โอเค เฟอร์นิเจอร์หิน อ่า วิจัยเฟอร์นิเจอร์หินก่อน โอเค ไหนดูสิ โรงเบียร์ทำอะไรได้บ้าง โอ้ ต้องใช้ทั้งฟักทองแล้วก็ทั้งข้าวสาลีเลยนะ อ่า อันนี้ต้องมีเท่าไหร่มันถึงจะทำการปาร์ตี้ได้อะ อย่างน้อย สี่สิบสองเหรอ เออ งั้นเราก็สต็อกเบียร์ไว้เลย หนึ่งร้อยนะ เออ เบียร์หนึ่งร้อย ฟักทองเราไม่มีคนปลูกครับ เออ มันไม่ได้ปลูกหน้านี้แน่เลยครับ เราต้องรอฟักทองเพื่อที่จะทำเบียร์ของเรานั่นเอง อ่า ปลูกเลย นี่ไง ปลูก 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 สวนฟักทอง ปลูกให้หมด เออ นี่ปลูกเต็มสวนเลย <laughs> รอใครสักคนมาสร้าง เอ้ย จูเลียนชาวนาเลเวลแปดแล้วทำอะไรได้บ้าง ไปดูซิ เต็มหรือยัง โอ้ เต็มแล้วนะ เออ รอแค่การวิจัยแบบครัว เลเวลสูงๆ เขาก็จะทำอาหารชนิดใหม่ๆได้ ตอนนี้เขามีแต่อาหารปิ้งย่างนะครับ เขาก็เลยต้องกินของแบบปิ้งย่าง กินเข้าไปมันก็ไม่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะ เออ แล้วดูก่อนดิ เรามีของเยอะแยะมากมายอ่ะ พอที่จะเอาอะไรไปขายได้บ้างเนี่ย ช่วยด้วยโจรสลัดกำลังไล่ตามพวกเรา และพวกมันก็ตามทัน คุณช่วยเราหน่อยได้ไหม มาจัดการอันธพาลเหล่านี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ปกป้องหมู่บ้านเหรอ ได้ไหมเนี่ย เอาลองดูนะ คุณผู้ชม เออ ขอบคุณมาก เราจะมุ่งหน้าไปที่เกาะของคุณโดยเร็ว เตรียมการต่อสู้เลยเพื่อน ฮะ What the fuck เฮ้ย เดี๋ยวนะ ติดต่อสมาคมเพื่อน ติดต่อ โอ้มาช่วยปกป้องหมู่บ้านเราที เออ นี่ไง แล้วก็ทุกคนเข้าสู่โหมดโจมตี ต่อสู้ไป โอ้ยโจรสลัดมาแล้ว สู้ได้ป่ะ สู้ไป เอ้ย เอ้ย มันเอามือตบ มันเอามือตบ น่าจะสู้ได้อยู่ เราพวกเยอะ เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมัน มันจะฆ่าหมู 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 เอ้ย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  เดี๋ยวนะ หมออยู่ไหน โจรสลัดกี่คนวะเนี่ย โอ้ยมันมาเยอะเลย เออเดี๋ยวนะ แอนเดียหมดสติอยู่นี่
Yep.
วินเฮม วินเฮมอุ้ม แล้วก็ใครอีก เบอร์ต้า เดี๋ยวนะ วินเฮมอุ้มคนนี้ไปก็ได้
Mhm.
ไป มีใครอีก ทาร่า
Mhm.
ทาร่าบาดเจ็บ เออ โอเค น่าจะดูแลกันได้ปะ หมอบาดเจ็บครับ แล้วใครจะดูหมอ What โอ้โห มัน มันไปกินเฉยเลย เฮ้ย มันห่วงกินมากกว่านะ ไอ้วินเฮมเนี่ย เอาใส่เข้าไป แอนนา ช่วยเพื่อนก่อน โอ้โห บาดเจ็บหนักมากเลย ผ้าพันแผลได้ไหม หมอเราจะตาย อย่าให้หมอตาย <laughs> หมอต้องอยู่ มีชีวิตรอดเพื่อรักษาทุกคน เออ แล้วใครวะเนี่ย วินเฮมไปให้ยา โอ้ยยาไม่พอ รักษาก่อน รักษาหมอก่อน
Mhm.
เออ หมอรอดไหมเนี่ย โอ้โห หมอบาดเจ็บหนักเลยอะ หมดสติเดินช้า เออ น่าจะฟื้นเลือดอยู่ครับ หิวหิว เดี๋ยวนะ
Yeah.
แล้วมันหิว มันมาตอนหิวพอดี เออ ให้อาหาร ให้อาหาร เออ เอาอาหารไปให้ด้วย
Yep.
เบอร์ต้าจะตายแล้วเนี่ย โอ้โห หิวหิว เออ ดูแลก่อน ดูแลคนป่วย ดูดิ ซาร่า อันนี้หิวป่ะ
Mhm.
อันนี้ก็หิวนะ อันนี้กรอกอาหารเข้าไป ให้อาหาร ให้อาหาร เออ ให้อาหารก่อน ให้อาหารทางหลอดลม <laughs> ไม่งั้นเขาตาย วินเฮมไป ถอดอุปกรณ์ แล้วก็ฆ่าโจรสลัดทิ้งซะ เราจะได้เอาอุปกรณ์เข้ามาด้วย เออ อุปกรณ์โจรสลัดครับมันดี ฆ่าทิ้ง นี่ไง นี่ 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 นี่ไง ถอดอุปกรณ์ เฮ้ย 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 มันฟื้น มันฟื้น มันจะหนีแล้ว เอ้ย เอ้ย โอ้ย มันหนีไปได้ ยังไม่ได้ถอดเสื้อมันเลย ถอดอุปกรณ์ก่อน <laughs> ถอดอุปกรณ์ ถอดอุปกรณ์ วินเฮม ทำหน้าที่หน่อย เออ ฆ่าไป เออ เออ ฝึก ฝึก ฝึกทหาร ฝึกทหาร เออ โอเค ใช่แล้ว เราขับไล่พวกเขาออกไป นั่นแหละคือบทเรียนสำหรับพวกเขา ขอบคุณมากสำหรับการช่วยเหลือ แค่นี้เหรอ วินเฮม
Mhm.
วินเฮม
Yep.
ทหารเลเวลหนึ่งแล้ว ใช้ดาบไม้ได้แล้วครับ โอเค โอ้โห แล้วดูมันมาพังบ้านไง ขณะนี้เป็นเวลา สี่นาฬิกา มี เอ้ย มีใครบางคนกำลังเจ็บป่วยอยู่ นั่นก็คือ เบอร์ต้า โอ้ แล้วเขาโกรธอยู่ ลองใช้ยาแก้หวัด ใช้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ โอ้ หายปะ จิ้มเข้าไปที่อะไรก็ไม่รู้
Ja.
มาดูสิ เป็นไรปะ หายแล้วเหรอ โอ้ย แอนนาก็จะตายแล้ว คนขุดเหล็กของเรามีคนเดียวซะด้วย แย่แล้วไงเราไม่ได้ปั้นคนเพื่อที่จะมาขุดเหล็กคนต่อไปเลยอะ ไม่นะแอนนา ก่อนตายขุดเหล็กให้ได้เยอะๆก่อนตายก็แล้วกัน <laughs> วันนี้เป็นวันสุดท้ายของฤดูใบไม้ร่วง แอนนาเหลือเวลาอีกกี่วันวันนี้ ศูนย์จุดเก้า วันพรุ่งนี้ตาย <laughs> โหวิลเฮมป่าไม้เลเวลแปดแล้วครับไหนดูสิ วิลเฮมเขา อัพระดับได้ปะ ก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือโลหะได้นะ เออวิลเฮม คนต่อไป อาจจะเป็นเธอก็ได้ที่จะต้องตาย เออขุดเหมืองไหมเนี่ย ขุดด้วยนะ เออ แต่ว่าไม่ค่อยไปขุดนะ ตัดไม้อย่างเดียวเลยชีวิตเขา ทำไมถึงไม่ไปขุดเหมืองอะ เขามีอุปกรณ์ขุดเหมืองไหม ก็มีเนี่ยแต่ว่าไม่ค่อยขุดเหมืองนะ เพราะว่า เหมือนกับว่าแอนนา
Ja. Mhm.
รับขุดอยู่คนเดียวปะ วีเฮมบอกว่าแค่ตัดไม้ฉันก็ไม่มีเวลาว่างไปขุดเหมืองแล้วอะ <laughs> อุ้ยมีคนมา ดูสิ ใครเอ่ย โอ้โห ช่างขุดแร่คนใหม่ของเราเดี๋ยวนะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวคนเขาจะตายแล้ว เดี๋ยวเราสร้างพื้นที่ ชั่วคราวให้เขาก่อนกันแล้ว อุ้ย ไม่มีผ้า เดี๋ยวนะ ไม่มีฝ้ายแต่ว่ามีผ้า เออ เดี๋ยวนะ แอนนาอยู่ไหนวะเนี่ย
Yep.
แอนนาอยู่ห้องนี้ โอเค งั้นเราก็ สร้างห้องไว้ที่ตรงนี้ได้อยู่ อ่ะ อันเคียสไปรับคนต่างด้าวเข้ามาก่อนสิ เออ เราต้องการคนขุดเหมืองเพิ่มอีกหนึ่งคน นี่ไง
Yep.
คาโรคาโรล่า คาโรลา คาโรลา งั้นเหรอ คาโรลาเข้ามา ทำอะไรก่อนเลยอันดับแรก สร้างเตียงของเธอให้เรียบร้อยซะ เธอก็ไปอยู่กับห้องเดียวกับแอนนานะ เธอจะไปนอนอยู่ข้างนอกเหมือนกับแอนเคลียส โอเค เป็นเจ้าเข้าเจ้าของเรียบร้อย เออ ต้องการอาวุธของตัวเองครับ มาถึงก็เอาอาวุธเลยเว้ย เออ เขาจะต้องมีพื้นฐานนะครับ พื้นฐานการมีชีวิตอยู่ก็ต้องมีที่เก็บอาวุธ ที่เก็บชุดเกราะ ที่เก็บชุดของตัวเองแบบนี้นะ เออ น่าจะใช่นะครับ ก็
Yeah.
แคโรล่า อันดับแรก เออ เราจะต้องมีที่เก็บอุปกรณ์ให้ด้วยนะ แอนนาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เออ เดี๋ยวแอนนาก็จะตายแล้ววะ เดี๋ยวแอนนาก็จะตาย เดี๋ยวเรารอแอนนาตายแล้วเขาก็จะแบบว่าสืบทอดเจตนารมณ์ของแอนนากันแล้วกันนะ แต่ว่าไปดูการตายของแอนนาก่อนนะครับว่าเขาจะไปตายที่ไหนอย่างไร อุ้ย โอ้โห อ่านหนังสือตายเหรอ เป็นการตายที่แปลกประหลาดมาก โดนซาร่าด่าก่อนตายด้วยครับ ซาร่าขอโทษเธอเดี๋ยวนี้เลย เออ ยังไม่ทันได้ขอโทษเลยตายซะแล้ว แคโรล่าจัดการ ถอดอุปกรณ์ อืม เราก็เอาไปฝังซะ ไป <laughs> เอาไปฝัง เออ เรียบร้อย อุ้ย เป็นเจ้าของแล้วก็ลบสิ่งนี้ทิ้งไป แล้วก็เคโรล่ามาเป็นเจ้าของเจ้าสิ่งนี้นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ แอนนาอันไหนวะเนี่ย นี่ไง เป็นเจ้าของเรียบร้อย แต่ว่าดูเหมือนว่าเธอจะใช้ที่ขุดหินไม่ได้ปะ เออ ใช้ที่ขุดแบบว่าที่ขุดหิน ใช้ใช้ที่ขุดหินไม่ได้ครับ งั้นเราต้องเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเอาออกแล้วก็เป็นที่ขุดไม้ไปก่อน เอ้ย เกิดอะไรขึ้น กัปตันอูริเกโจรสลัด เอ้ย ยินดีที่ได้พบคุณอีกครั้ง เราสังเกตเห็นว่าเราต้องการบางสิ่งเพิ่มเติมเพื่อให้การดำเนินของเราดำเนินต่อไป คุณดูจะไม่รังเกียจนะ ถ้าเกิดจัดสรรหาเงิน สี่สิบหก เหรียญเหรอ โอ้โห โจรสลัดเนี่ยมันมาต่อละทีเนี่ยก็คือแบบ เราแบบบาดเจ็บหนักเลยนะ เออเอาหาไปก่อน สี่สิบหก เหรียญ เราจะต้องหาอะไรไปขายให้กับคนป่าแล้วครับ คุณผู้ชม เฮ้ย เกิดอะไรเนี่ย โอ้ เคโรล่า อ่าเขาเขาแบบว่าเขาขุดเหมือง เลเวลเหมืองขึ้นแล้วปะอ่ะโอเคเอาใช้เครื่องมือหินดีกว่าครับ เขาจะได้ขุดได้เยอะนะอ่ะแอนเคลียส เออกินข้าวแล้วก็ไป น่าจะขายชุดให้กับ พ่อค้าเล่ได้อยู่นะเราจะได้เอาเงินมาเก็บไว้ไง เอาไว้จ่ายค่าค่าสวยโจรสลัดด้วยค่าเสียหายที่เรา ไปแบบว่าสังหารโจรสลัดไง แล้วเขา แล้วก็แบบว่าจ่ายค่าทำศพให้ไปสักสี่สิบสองเหรียญกันแล้วกันนะ อ่ะมาคุยอันเคลียส โอเคเขาขายอะไรดีเนี่ยปึ๊บปึ๊บโอเคขนมปังห้า เลื่อนสอง ไปได้กำไรหกร้อย โอ้ เงินจะเต็มแล้วอาจ่ายเงินให้ โจรสลัดได้ไหมโอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ดิ อันไหนเอ่ยอ๋อโจรสลัดจะมาในอีกห้าวันเราต้องเก็บเงินไว้ใช่ไหม เออต้องการคริสตัลเพื่อวิจัย ไม่มีใครไปขุดคริสตัลเหรอ ก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอ เออตอนนี้เราก็มีเงินมาจ่าย ค่าพนักงานแล้ว แต่ดู quest ได้รวบรวมคริสตัลสิบอ่ะได้แล้วโอเคเบียร์ห้า โอ้ต้องการตู้ยา ต้องการจำเป็นต้องดื่มเบียร์ what the fuck เคโรล่าจำเป็นต้องดื่มเบียร์ ตอนนี้เราได้เก็บรวบรวมเบียร์ห้าแล้วเคโรล่าต้องการ ตู้ยาในบ้านของเธอถูกเคโรล่าต้องการดื่มเบียร์เหรอนะคาโรล่ามาดื่มเบียร์ก่อนแล้ว มา ทำภารกิจของเธอให้มันเสร็จ เออ จัดการ ดื่มเอ้ยโอ้โหผลิตมามีเธอคนเดียวเนี่ยมันนั่งกินเนี่ย เออไหนดูสิ เรียบร้อยยัง เรียบ อ๋อต้องเอาไป ชน ดื่มเบียร์สดใสเอ้ยเรียบร้อยแล้วไงต่อ เออคือแล้วต้องการพูดคุยตอนนี้แคโรล่าเมาแล้ว มาพูดคุยกับแอนเคียส โอ้ยเดี๋ยวนะเธอกำลังเธอกำลังไปกินปะ เออกำลังกินข้าวอยู่มาพูดคุยพูดคุยกับนี่ก็ได้พูดคุยกับวินเฮม ไปพูดคุย ไปก็ได้สักคนนึงอะ ทำภารกิจให้มันเสร็จ อ่าพูดคุยโอ้วันนี้ วันนี้ฉันเมานะ เออเธอมองว่าฉันสวยหรือเปล่าเธอไม่ใช่เหรอที่จะ ฉันจะต้องมองว่าเธอสวยโอเค เธอว่าต้องการ ทำงานผลงานชิ้นเอกบนตู้ยา เจ็ดสิบสอง ตู้ยาอันนี้ไง โอเค สร้างดูสิ โอเค ผลงานชิ้นเอกล้มเหลว what the fuck เคโรล่าพยายามอย่างหนักแต่เธอไม่สามารถสร้างผลงาน ชิ้นเอกของเขาได้ อย่างน้อยเธอได้รับประสบการณ์เลเวล A หมอเหรอ What the ผลงานที่ล้มเหลว เคโรล่าเป็นหมอเลเวลสอง จะเอามาทำไมคนขุดเหมืองเป็นหมอเนี่ย <laughs> ไม่น่าเลย เอออย่างน้อยก็สำรองไว้นะ เผื่อมีคนบาดเจ็บ เผื่อมีหมอบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ ก็โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับเกม Founders Fortune part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ ก็ได้รับ เอ่อ คาโรลา มาแทนแอนนา ซึ่งตายไปแล้วนะ เธอก็ต้องมาเริ่มปั้น skill ใหม่ตั้งแต่หนึ่งนะ เพราะว่า คาโรลาอุตส่าห์เป็นคนเดียวที่สามารถขุดเหล็กได้ ตอนนี้ไม่มีใครขุดเหล็กได้แล้วครับ ต้องปั้น แคโรลาให้ ขุดแทนแอนนาได้ เราจึงจะประสบความสำเร็จนะครับคุณผู้ชมก็ สำหรับ part นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า ไปครับผม